สวัสดีครับ ผมนายวีรพงษ์สาสาลิน ครูประจำชั้นห้องเรียนแรกรับปรับพฤติกรรมสองที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอขั้นตอนและวิธีการใช้งานสื่อแก้วน้ำโทรศัพท์ครับ วัตถุประสงค์ในการทำสื่อชิ้นนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อฝึกทักษะการใช้โทรศัพท์ในชีวิตประจำวันของเด็กครับ สอง เพื่อฝึกทักษะการพูดของนักเรียนครับ และสาม เพื่อสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะนำสื่อไปใช้ เราจะสอนเด็กก่อนว่า ให้นักเรียนเอาแก้วน้ำหนึ่งใบ และคุณครูแก้วน้ำหนึ่งใบ เวลาที่คุณครูพูดนะครับ เวลาที่คุณครูพูด ให้นักเรียนเอาแก้วไว้ที่หูแบบนี้ ครับผม แบบนั้นแหละครับ และถ้าเกิดว่านักเรียนต้องการที่จะพูด ให้นักเรียนเอาแก้วไว้ที่ปาก แล้วพูดใส่แก้ว แล้วคุณครูจะเอาแก้วไว้ที่หู ในระหว่างขั้นตอนนี้ในระหว่างขั้นตอนที่กำลังใช้งานสื่อนะครับ มีข้อแม้ว่าเชือกจะต้องตึงครับ ไปดูวิธีการใช้งานเลยครับผมครับผมวิธีการใช้งานสื่อนะครับ อันดับแรกเราจะเอาแก้วน้ำโทรศัพท์ให้กับนักเรียนสองคนนะครับผมแบบนี้ หลังจากนั้นจะให้นักเรียนยืนแยกจากกันครับผมโอเคครับ ขั้นตอนแรกจะให้นักเรียนคนที่หนึ่งเป็นคนพูดก่อนนะครับนักเรียนลองพูดคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นักเรียนคนที่สองได้ยินไหมครับ ถ้าได้ยินให้ยกมือขึ้นครับผมอ่าโอเคต่อไปนักเรียนคนที่สองลองพูดคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นักเรียนคนที่หนึ่งได้ยินไหมครับ ถ้าได้ยินให้ยกมือขึ้นโอเคครับ นี่ครับขั้นตอนวิธีการใช้งานก็เป็นแบบนี้ครับผมหวังว่าผู้ปกครองและนักเรียนจะนำสื่อชิ้นนี้ไปใช้ครับผมขอบคุณครับ